ทาดา สวัสดีค่ะ กัปตันกุงกิ้งเองนะคะ วันนี้กิ้งก็มาเปิดตัวที่ใหม่เนาะเป็นที่เชียงใหม่ประตูท่าแพนั่นเอง วันนี้กิ้งมาเที่ยวกับเพื่อนนะคะเป็นจำนวน 4 วันด้วยกัน มาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนั่งรถไฟมาเมื่อวันอาทิตย์ เราเพิ่งมาถึงตอนวันจันทร์เช้า แล้วก็มุ่งหน้าสู่เชียงดาวเลย ใครที่อยากดูรูปก็ไปสามารถไปติดตามได้ IG นะ แล้วก็วันนี้ตอนนี้อยู่ประตูท่าแพกับเพื่อนข้างหลัง 3 คนเห็นไหม ตึ๊กตึ๊กเพื่อน แล้วก็อีก 3 คน ตอนนี้ก็มานั่งถ่ายรูปกันที่ประตูท่าแพเนาะ จริงๆที่น่ะตอนเย็นๆมันจะมีถนนเดินคนเดินด้วยแต่ว่ามาผิดวันไง มันต้องเป็นวันเสาร์ ก็เลยแบบไม่ได้เดินอะไรอย่างนี้ ชีวิตช่วงนี้ก็แบบเพิ่งปิดใต้ปิดเทอมก็เลยแบบ มาเที่ยวพักผ่อนก่อนแล้วค่อยแบบไปตะลุยอ่านหนังสือกัน เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะสอบ GAT แล้ว แล้วก็วันที่1 ธันวาคมก็จะเป็นวันกดให้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอวยพรให้เราด้วยให้เรากดได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีไปคาเฟ่ต่ออะไรอย่างนี้ ไปคาเฟ่แล้วก็เมื่อวานเช้าไปวัดมา ชีวิตช่วงนี้ก็สบายดีค่ะ หายเครียดมาเที่ยวให้หายเครียดก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็สำหรับใครที่อยากแบบติดตามรูปภาพนะคะ แล้วก็อยากพูดคุยกับหญิงก็ไปที่ IG ได้เลย IG GGINGNSP นะคะ แล้วก็ Twitter ได้อีกช่องทางหนึงก็คือ Jellyfish Mimi 14 นั่นเอง เป็นแบบรูปกินขึ้นเลยสวยๆ อะไรอย่างนี้พาดา ก็สำหรับใครที่อยากติดตามวิดีโอต่างๆ วิดีโอใหม่มาแล้วนะคะ EP 1 เริ่มวันที่ 7 ธันวาคม ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้ EP 1 นะ EP 1 นะทุกคนอย่าลืมไปดู แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราทั้ง 4 คนด้วย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> เขิน ถ้าใครอยากติดตามแบบนี้อีกก็อย่าลืมเข้าไปดูใน IG Twitter แล้วก็ช่อง YouTube TCAS เด็กดีเด็กดี TCAS Reality กันนะคะ เดี๋ยวก็จะไปคาเฟ่กันต่อแล้วก็เที่ยวอีกวันหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็จะกลับกรุงเทพแล้ว ไปตะลุยอ่านหนังสือกันแล้ว เชียงใหม่อากาศดีมาก อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกัน แล้วก็เก็บบรรยากาศดีๆอย่างนี้กลับไปเป็นแรงกำลังใจให้กับตัวเองเนาะสู้ๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กัปตันกุ๊งกิ๊งเองนะคะ ก็วันนี้อยากจะมาขอกำลังใจจากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กิ้งกับกัปตันอีกทั้ง 3 คนด้วยสำหรับใครที่อยากติดตามวิดีโอใหม่ๆของช่อง ก็สามารถไปติดตาม Subscribe ได้ที่ช่อง Dek-D's TCAS Reality นี้นะคะ ก็อย่าลืมมาพบกันแล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ